คุณเคยรู้สึกไหมว่าทุกครั้งที่ลุกขึ้นยืน หรือเดินเข่าของเรามักจะดัง กรอบแกรบ เบาๆเหมือนเสียงเตือนจากร่างกายบางวันแค่เดินขึ้นบันไดไม่กี่ขั้น ก็รู้สึกเจ็บหน่วงๆจนต้องหยุดพักหลายคนอาจคิดว่า อ๋อ ก็คงเป็นเพราะอายุมากขึ้น แต่ความจริงแล้วมันอาจไม่ได้เกี่ยวกับอายุอย่างเดียวเลยก็ได้ เมื่อก่อนเราเคยเดินทั้งวันโดยไม่เมื่อยเข่าก็ไม่เคยส่งเสียงแต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าร่างกายเริ่มเปราะบางกว่า ที่เคยความลับเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในอาการนี้คือสิ่งที่เรียกว่าคอลลาเจน ซึ่งเป็นเส้นใยเล็กๆที่ช่วยให้ข้อเข่าของเรายืดหยุ่น และทำงานได้อย่างราบรื่นแต่เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายก็ผลิตคอลลาเจนน้อยลงทุกวัน และโดยที่เราไม่รู้ตัวจนวันหนึ่งเข่าที่เคยแข็งแรงกลับเริ่มส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการเข้าใจคอลลาเจนจึงอาจเป็นก้าวแรกของการฟื้นฟูสุขภาพข้อเข่าที่เราคิดว่าสูญเสียไปแล้ว คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมร่างกายของเราที่เคยแข็งแรงจู่ๆถึงเริ่มส่งเสียงเตือนออกมาทีละน้อยเหมือนนาฬิกาทรายที่ค่อยๆหมุนกลับด้านเข่าที่เคยมั่นคงเวลายืนประชุมหรือเดินตลาด ตอนนี้กลับส่งเสียง กรอบแกรบทุกครั้งที่ขยับราวกับกำลังบอกว่าฉันเหนื่อยแล้วนะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของอายุเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ถ้าเรามองลึกลงไปกว่านั้น เราจะพบว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเอง เพียงเพราะตัวเลขอายุที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นแต่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งเล็กๆที่ซ่อนอยู่ภายในร่างกายของเราเองสิ่งที่เรียกว่าคอลลาเจน คอลลาเจนคืออะไร คอลลาเจนคือเส้นใยโปรตีนชนิดหนึ่งที่อยู่ทั่วร่างกาย เราตั้งแต่ผิวหนังเส้นผมไปจนถึงกระดูกข้อต่อและเอ็นคอลลาเจนเป็นเหมือน กาวธรรมชาติที่ยึดทุกส่วนของร่างกายให้ทำงานอย่างราบรื่นหากไม่มีคอลลาเจนทุกการเคลื่อนไหวของเราจะกลายเป็นเรื่องยาก เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้ข้อเข่าของเรายืดหยุ่นและไม่เสียดสีกันมากเกินไป ลองนึกภาพดูสิว่าข้อเข่าของเราก็เหมือนประตูไม้บานหนึ่ง ที่ต้องเปิดปิดทุกวันหากไม่มีน้ำมันหล่อลื่นอยู่ในบานพับประตูนั้นก็จะเริ่มฝืด แต่เสียงอีดอาร์ตก็ดังขึ้นทุกครั้งที่ขยับร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันคอลลาเจนคือ น้ำมันหล่อลื่นของข้อกระดูกที่ช่วยให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างราบรื่นโดยไม่เจ็บปวด เมื่อเรายังหนุ่มสาว ร่างกายจะผลิตคอลลาเจนได้เองอย่างสมบูรณ์แบบแต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปกระบวนการนี้ค่อยๆช้าลงโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่ออายุเพิ่มขึ้นร่างกายผลิตคอลลาเจนน้อยลง หลังจากอายุ 40 ปีร่างกายของเราจะผลิตคอลลาเจนน้อยลงเฉลี่ยปีละ 1% และเมื่อถึงช่วงอายุ 50-60 ปีกระบวนการผลิตนั้น อาจลดลงถึงครึ่งหนึ่งของวัยหนุ่มสาวเลยทีเดียว สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมหลายคนเริ่มรู้สึกปวดเข่าเวลาเดินหรือรู้สึกเมื่อยล้าง่ายขึ้นแม้จะ ทำกิจกรรมเดิมๆที่เคยทำได้สบายมาก่อนมันไม่ใช่เพราะเราแก่แต่เพราะร่างกายเรากำลังขาดวัตถุดิบสำคัญในการซ่อมแซมตัวเอง ในอดีตคนไทยรุ่นปู่ย่ามักกินอาหารธรรมชาติที่เต็มไปด้วยคอลลาเจนเช่น น้ำต้มกระดูกหนังไก่หรือเอ็นวัวโดยไม่รู้ตัวแต่พอชีวิตยุคใหม่ เร่งรีบอาหารแบบนั้นกลับค่อยๆหายไปจากโต๊ะอาหารถูกแทนที่ด้วยอาหารแปรรูปหรืออาหารที่เน้นความสะดวกจนร่างกายขาดสารอาหารบางชนิดที่เคยได้รับ เมื่อไม่มีคอลลาเจนเพียงพอร่างกายก็เหมือนเครื่องยนต์ที่ขาดน้ำมันหล่อลื่นทุกครั้งที่ขยับข้อเข่าเส้นเอ็นและกระดูกอ่อนจะเสียดสีกันโดยตรงทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบ และรู้สึกเจ็บ ผลกระทบจากการขาดคอลลาเจน การขาดคอลลาเจนไม่ได้ส่งผลแค่กับความงามของผิวพรรณแต่ยังส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของเราอย่างลึกซึ้งหลายคนเริ่มจากอาการปวดเล็กๆน้อยๆที่เข่าหรือหลังแล้วค่อยๆลามไปจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เมื่อคอลลาเจนในข้อต่อลดลงกระดูกอ่อนที่ห่อหุ้มปลายกระดูกจะเริ่มบางลงทำให้เกิดการเสียดสี และอักเสบส่งผลให้เกิดความเจ็บปวดเมื่อเดินนั่ง หรือแม้แต่เวลาลุกขึ้นยืนเสียงกรอบแกรบที่เราได้ยินคือเสียงของร่างกายที่กำลังร้องขอให้เราดูแลมัน ไม่เพียงเท่านั้นการขาดคอลลาเจนยังทำให้กล้ามเนื้อรอบข้ออ่อนแรงลงทำให้เราทรงตัวได้ไม่ดีเหมือนก่อน เสี่ยงต่อการหกล้มหรือเกิดอุบัติเหตุเล็กๆที่อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้โดยไม่คาดคิด ในทางจิตใจคนที่ต้องเจ็บเข่าหรือเคลื่อนไหวลำบากมักจะรู้สึกหมดแรงใจรู้สึกว่าตัวเองแก่ลงจริงๆซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้สุขภาพโดยรวมของเรายิ่งแย่ลงเพราะเมื่อใจเราอ่อนแอร่างกายก็จะตามไปด้วย แต่ข่าวดีคือปัญหานี้ไม่ได้ไร้ทางออกเลยเพราะถึงแม้ร่างกายจะผลิตคอลลาเจนน้อยลงตามวัยแต่เรายังสามารถ เติมเต็มให้มันได้จากอาหารธรรมชาติรอบตัวเพียงแค่เราเข้าใจและเลือกสิ่งที่ถูกต้อง เพราะสุขภาพไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่มันคือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำในทุกๆวันบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเล็กน้อย อย่างการเลือกอาหารเช้าหรือการดื่มน้ำซุปใสๆหนึ่งถ้วย อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูเข่าที่เราไม่เคยคิดว่าจะกลับมาแข็งแรงได้อีก ชีวิตของเรายังมีค่ามากพอที่จะเดินไปข้างหน้าโดยไม่ต้องกลัวความเจ็บปวด นี่หัวเข่าขอแค่เราเริ่มดูแลมันตั้งแต่วันนี้เพราะแม้เวลาจะไม่หยุดเดินแต่เรายังสามารถเลือกเดินอย่างไม่เจ็บปวดได้เสมอ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าเข่าของคุณส่งเสียงเตือนอยู่ทุกวันนี้อาจเป็นเวลาที่ดีที่สุด แต่ในการหันมาฟังมันอย่างจริงจังเพราะบางทีสิ่งที่ร่างกายต้องการอาจไม่ใช่ยาแพงๆแต่คือ ความเข้าใจและการดูแลอย่างสม่ำเสมอ และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการรู้จักคำเล็กๆคำหนึ่ง ที่ชื่อว่าคอลลาเจน เมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าคอลลาเจนคือหัวใจสำคัญของสุขภาพข้อเข่าคำถามต่อมาที่หลายคนอยากรู้ก็คือแล้ว เราจะช่วยร่างกายให้กลับมามีคอลลาเจนได้อย่างไร ต้องกินอาหารเสริมแพงๆ หรือไม่คำตอบคือไม่จำเป็นเลย เพราะธรรมชาติรอบตัวเรามีของดีซ่อนอยู่มากมายเพียงแต่เรามักมองข้ามมันไปเท่านั้นเอง หลายครั้งสิ่งที่ช่วยเยียวยาร่างกายเราไม่ได้อยู่ในขวดหรือกล่องบรรจุภัณฑ์ราคาแพง แต่ซ่อนอยู่ในครัวของเราในตู้เย็นของเรา และในวิถีชีวิตเรียบง่ายแบบที่คนไทยรุ่นก่อนเคยใช้ อาหารเพิ่มคอลลาเจนตามธรรมชาติ เริ่มต้นจากสิ่งง่ายที่สุดก่อนเลย ไข่แดง หลายคนกลัวไข่แดง เพราะได้ยินว่ามีคอเลสเตอรอลสูงแต่ความจริงแล้วในไข่แดงนั้นมีกรดอะมิโนที่ร่างกายใช้สร้างคอลลาเจนได้ โดยตรงนอกจากนี้ยังอุดมด้วยวิตามินดีและโคลีน ซึ่งช่วยให้กล้ามเนื้อรอบข้อเข่าแข็งแรงขึ้นถ้าใครไม่ได้มีปัญหาไขมันในเลือดสูงมากการกินไข่วันละฟองถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆให้เข่าของเราได้เลย ต่อมาคือเมล็ดฟักทอง ของว่างเล็กๆที่คนไทยมักมองข้ามแต่จริงๆแล้ว มันคือขุมพลังของสังกะสี และแมกนีเซียม ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจนและซ่อมแซมเซลล์กระดูกอ่อนคุณอาจคั่วเมล็ดฟักทองไว้กินเล่นตอนบ่าย หรือโรยบนสลัดตอนเช้าร่างกายจะค่อยๆดูดซึมสารอาหารเหล่านี้ โดยไม่ต้องฝืนเลย ส่วนใครที่ยังชอบรสชาติแบบบ้านๆหน่อยลองดูหนังไก่ต้ม หลายคนอาจคิดว่าหนังไก่คือของมัน แต่เมื่อเราต้มจนไขมันละลายออกไปจะเหลือแต่ชั้นเจลาตินใส ที่เต็มไปด้วยคอลลาเจนธรรมชาติ เพียงแค่กินในปริมาณพอดีไม่ทอด ไม่เค็มจัดก็กลายเป็นอาหารบำรุงข้อเข่าชั้นดีได้ ต่อ นาอามาคืออาหารจากทะเล ปลาแซลมอนและปลาซาดีน สองชนิดนี้เป็นแหล่งของโอเมก้า 3 และคอลลาเจนที่ดูดซึมง่ายร่างกายใช้ได้ทันที โดยเฉพาะปลาซาดีน ทั้งกระดูก ซึ่งมีแคลเซียมสูง และช่วยลดการอักเสบในข้อ ถ้าได้กินสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งจะช่วยให้การเคลื่อนไหวของข้อเข่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่าลืมน้ำซุปกระดูก นี่คือภูมิปัญญาไทย แท้ที่คนสมัยก่อนใช้กันมาหลายชั่วอายุน้ำซุปจากกระดูกหมูหรือกระดูกวัวที่เคี่ยว จนได้เนื้อเจลลี่ข้นๆเต็มไปด้วยกรดอะมิโนและคอลลาเจนธรรมชาติดื่มวันละถ้วยเหมือนการเติมน้ำมันให้ข้อเข่าทำงานอย่างราบรื่นอีกครั้ง สำหรับใครที่ยังคิดถึงรสชาติแบบไทยๆ เอ็นวัวก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควร มองข้าม เอ็นวัวเต็มไปด้วยโปรตีนคอลลาเจน เมื่อเคี่ยวจนเปื่อยจะได้เนื้อสัมผัสนุ่มๆ และกลายเป็นอาหารที่ทั้งอร่อย และช่วยบำรุงข้อต่อไป พร้อมกันคนรุ่นก่อนมักใช้ทำต้มข่าหรือใส่ ในแกงน้ำใส ถือเป็นอาหารที่ทั้งอิ่มใจและอิ่มกาย สุดท้ายคือคอลลาเจนจากปลาทะเลลึก นี่เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่สะดวกทำอาหารเอง เพราะคอลลาเจนชนิดนี้มีโมเลกุลเล็กร่างกายดูดซึมได้ดี โดยเฉพาะถ้าทานร่วมกับวิตามินซีจากผลไม้เช่นส้มฝรั่งหรือมะขามป้อมจะช่วยให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น วิธีบริโภคและคำแนะนำสำหรับผู้สูงอายุ หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วควรกินอย่างไรให้ได้ผลดีที่สุด คำตอบคือไม่ต้องมากแต่ให้สม่ำเสมอ ลองจัดอาหารเหล่านี้ให้หมุนเวียนกันในแต่ละสัปดาห์เช่น วันจันทร์ถึงพุธกินน้ำซุปกระดูกหรือไข่แดง วันพฤหัสถึงศุกร์เพิ่มเมล็ดฟักทองหรือปลาซาดีน สุดสัปดาห์อาจเคี่ยว น้ำแกงเอ็นวัวไว้ซดตอนเย็น นอกจากนี้ควรดื่มน้ำให้เพียงพอวันละอย่างน้อย 6-8 แก้ว เพราะคอลลาเจนต้องการน้ำในการทำงานถ้าเราดื่มน้ำน้อยร่างกายจะซ่อมแซมข้อเข่าได้ช้าลง และอย่าลืมหลีกเลี่ยงอาหารทอดหรือของหวานจัดเพราะน้ำตาลจะไปทำลายเส้นใยคอลลาเจนในร่างกาย อีกเคล็ดลับที่หลายคนมองข้ามคือการเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยน การเดินช้าๆในสวนตอนเช้าการเหยียดขาเบาๆก่อนนอน หรือแม้แต่การนวดน้ำมันอุ่นๆ รอบหัวเข่าก็ช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ส่งสารอาหารและคอลลาเจนไปยังข้อต่อได้ดีกว่าเดิม ที่สำคัญคืออย่าเร่งรัดผลลัพธ์เพราะร่างกายต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู บางคนเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงใน2 สัปดาห์บางคนอาจใช้เวลาเป็นเดือนแต่ทุกวันที่เราดูแลตัวเองคือการลงทุนระยะยาวกับสุขภาพของเราเอง สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเราปรับอาหารและพฤติกรรมได้สักระยะร่างกายจะเริ่มตอบกลับมาอย่างเงียบๆ เข่าที่เคยดังกรอบแกรบเริ่มเงียบลงเวลาลุกขึ้นเดินก็ไม่รู้สึกเจ็บเหมือนเดิมอีกต่อไปความมั่นใจกลับคืนมาและที่สำคัญ เราจะเริ่มรู้สึกว่าร่างกายเรายังมีพลังอยู่ เพราะสุขภาพไม่ใช่เรื่องของวัย แต่คือเรื่องของการดูแล และทุกมื้ออาหารที่เรากินคือโอกาสในการเยียวยาร่างกายอย่างแท้จริง ลองมองอาหารเหล่านี้ไม่ใช่แค่ของกินแต่เป็นเพื่อนเก่าที่พร้อมจะช่วยเราเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่ว่าจะอายุเท่าไรเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะก้าวเดินอย่างสง่างามและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า คุณอาจไม่ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงใหญ่โตแค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น ต้มซุปใส่กระดูกหมูเพิ่มอีกถ้วย หรือซื้อเมล็ดฟักทองมาคั่วไว้กินเล่นในเวลาทำงานแค่นี้ก็เพียงพอที่จะส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่า เรายังไม่ยอมแพ้ เพราะในทุกการดูแลตัวเองคือการบอกกับร่างกายว่า เรายังอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และวันนั้นเองเข่าของเราจะค่อยๆขอบคุณเราด้วยการเดินได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง เมื่อเราผ่านช่วงชีวิตมาหลายสิบปีเราจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่สิ่งของราคาแพง แต่อยู่ที่การได้ลุกขึ้นมาเดินโดยไม่เจ็บ ได้หัวเราะกับคนที่เรารัก โดยไม่ต้องพึ่งยาหรือได้ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าร่างกายยังแข็งแรงพอที่จะทำในสิ่งที่เรารักสุขภาพดี มันไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือผลลัพธ์ของการดูแลตัวเองทุกวัน ทีละน้อยๆ เพียงแค่เราเริ่มจากสิ่งง่ายๆ อย่างการเลือกกินอาหารที่ช่วยเสริมคอลลาเจนดื่มน้ำให้เพียงพอพักผ่อนให้ดีและให้หัวใจได้ยิ้มในทุกวัน คุณจะรู้เลยว่าร่างกายตอบแทนความใส่ใจนั้นกลับมามากเพียงใด และถ้าวิดีโอนี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจเล็กๆ ในการเริ่มต้นดูแลตัวเองอีกครั้งอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา ไว้นะครับเพราะในทุกสัปดาห์ เรายังมีเคล็ดลับสุขภาพง่ายๆ และเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณและคนที่คุณรักมีชีวิตที่แข็งแรง และมีความสุขมากขึ้นเสมอเข้าหัวใจสีแดง